ยายพูดสิเล่นท่ายากอีกแล้ว เล่นท่ายากอีกแล้ววะไป
ว่าได้ว่าได้ว่าไปได้ไปได้
เป็นจังไดไปได้ไปได้ดิ
เป็นไง เป็นไง
เออพ่อใหญ่คือสไลด์คักแท้
นี่แหละมันลื่น
เบิ่งข้างล่างเด้อ
ฮะ
เบิ่งใต้ท้องเลยเด้อ
แล้วพวกยังพอท่านได้ดึงแล้วเนี่ยไล่ไปเรื่อย แค่จะท่อยางแล้วนะ
เดี๋ยวมาเบิ่งพ่อใหญ่ขึ้นมื้อนี้ขึ้นบ่ขึ้นเบิดมื้อละมื้อนี้ เอาจนขึ้น โอ้ <laughs> เครื่องคันน่ะ นี่มันไม่ใช่ครึ่งล้อนะนี่มันครึ่งคัน <laughs>
มาลงไปต่อ
เอ้ย
คือทาง5 ทุ่มอ่ะ จอด โอ้โห
พลังหมดเหรอ
ออกว่า ไปกลับบ้าน เข้าวันเตรียมเข้าแล้วเก็บเอาไว้ได้
มันเป็นแอ่งไงตรงเนี้ย
นี่เป็นแอ่งแล้ว
แล้วทีเนี้ยพอดินมันโดนกับแผ่นเหล็กใช่ไหม พอมันเอียงฝั่งไหนมันก็ลื่นลงสไลด์ลงเองอ่ะ
นี่ต้องยกถอดแผ่นใหม่
เอา ขึ้นอยู่รักเบิ่งซ่องแล้ว หมุนไปหมุนไปหมุนไป เดี๋ยวเปิดนาดินนะครับลองแผ่นเหล็กใหม่นะ ขามันยืดบ่ได้นะ อ่ะ ได้เหยียบแผ่นเหล็กแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอา แผ่นนั่นนะมายัดล้อนะครับ ยืดไปยืดไปเนี่ยพอยืดขาออกไปด้วยนะ ยืดขาหน้าออกไปด้วยนะ ยืดไปเลยยืดไปเลย พี่เจนพี่เจนกดหน่อยพี่เจนกดหน่อย กดขึ้นสูงๆเนี่ยพดยืดเลย โอเคพี่เจนพอก่อนพี่เจนพอก่อน กดเลยบัดนี้เนี่ยพดกดเลย มาพี่กอบยัด เอา ขึ้นจังไหนก็ขึ้นครับลักษณะนี้พอแต่ห้องแผ่นเหล็กได้ มาพี่กอบยัดมา บ่ต้องปรับแล้วยกขึ้นสุดอย่างเดียวเลยบ่ต้องปรับ มายัดมายัดมา
มาแล้วมาแล้วไปได้ไปได้
<laughs>
ไปเลิศมาเลิศมาเลิศเป็นไงวันเนี้ยเป็นไง
เดินมาพี่ก๊อฟเดินแหกมาเดินแหกมา พี่เจนขอแผ่นหนึ่ง แกจมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วขึ้นบ่ได้นะ
ยากมากขึ้นมือเช้าแล้วมือขึ้นแล้วครับ สามเดือนแล้ว
ยัดมาพี่ก๊อฟยัดมาเดินมา พี่ก๊อฟ ตักดินตรงนี้หน่อย ตักดินข้างรถออกก่อน ดินข้างรถตรงนี้ พี่เจนดันมาพี่เจนเอ้ยพี่ก๊อฟดันมาดันมาดันมา ดันมาเลย พี่เจนดันมาออกซ้ายหน่อยพี่เจนออกซ้ายหน่อย พี่ก๊อฟพอกัน แต่คนยางก็ยังลมนะ พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อน
แผ่นหนีแผ่นนี้
ปั๊บสไลด์ขึ้นไปปั๊บสไลด์ทะแยงมา ปั๊บทะแยงขวาซ้ายมา
จะได้นั่นเจ๊
เออปั๊บเลยปั๊บเลยเดี๋ยวดึงแล้วนี่ ปั๊บแล้วเก็บขาเลย กอดสลิงเลยพี่เจน กอดสลิงเลย ทะแยงมาทะแยงมา เอกเบิดเลยเบิดเลย เก็บขาเลย พอก่อนพี่เจนพอก่อน พี่เจนพี่เจนเดินมาทางนี้
ข้างหน้าผมไม่
เดี๋ยวค่อยต่อยเดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวพี่เจนเดี๋ยว อ่ะขึ้นจาก บอมาได้แล้วนะฮะ เอากะขึ้นได้แล้วล่ะ ประมาณนี้ พี่เจนเอาแผ่นนี้มารับหน่อยพี่เจน เอาแผ่นเนี้ย ดันมาหาล้อเลย ปรับไอ้วงกลมให้เก่าปรับล้อวงกลมให้เก่าเดี๋ยวดึงขึ้นมาเลย
มาเลยอะ ขึ้นแล้วมาเลยนะ
ใช่ใช่ ไปพี่เจนยืนที่เดิมเลย ยืนเบียดตรงนี้ก็ได้ เอาพี่เจนเอาแค่ขึ้นมายืนตรงนี้ได้ก็พอก่อนนะ เอา มา พอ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  สไลด์อีกคือเก่า เดี๋ยวพอกัน โอ้ยมันอันนี้ซื้อ ยายพดปรับล้อหลังตรงๆเราใส่แต่ล้อหน้า เออ ไปแต่ล้อหน้าปะนี่หักแต่ล้อหน้าปรับล้อหน้าอย่างเดียว พี่เจษอีกรอบนึง อีกรอบนึงอีกรอบนึง หักซ้ายไปเลยหักซ้ายไปเลยเออ พอก่อนพอก่อนเฮียพดไป ไป ไป ไปพอก่อนพอก่อนพอก่อน หักเลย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  พอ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  ตกอีกแค่เก้า <laughs> ไปขึ้นแล้วขึ้นจากบ้านได้ก็โอเคแล้วไปโอเคครับเจอกันคลิปหน้า